สมาคมสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคม ร่วมกับมูลนิธิทำความดีเพื่อความดี และสมาคมภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาล พร้อมด้วย สิบ องค์กรสื่อ จัดงานมอบโล่ประกาศกิตติคุณ ภายใต้โครงการ คนดีของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับบุคคล องค์กรภาครัฐและเอกชน ที่ทำความดีในด้านต่างๆ โดยมีพลเอกกิติรัตนฉายา และพลเอกจรัญกุลวณิชร่วมเป็นประธานในพิธีมอบโล่ประกาศกิตติคุณ คนดีของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกล่าวให้โอวาท และแสดงความยินดีแก่ผู้ได้รับโล่กิตติคุณในครั้งนี้ ซึ่งภายในงานมีพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียน ประธานที่ปรึกษาผู้ก่อตั้งสมาคมสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคม พลเอกดอกเตอร์กิติศักดิ์รัฐประเสริฐ นายกสมาคมภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาล ดอกเตอร์เทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนา ผู้อำนวยการมูลนิธิทำความดีเพื่อความดี คณะที่ปรึกษาสมาคมสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคม ผู้ร่วมพิธี ผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนเข้าร่วมงาน โดยนายอภิรัตน์กุลกัญชัย นายกสมาคมสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคม ในฐานะประธานคณะกรรมการจัดงานกล่าวว่า
เราต้องการเชิดชูคนดีให้สังคมรับรู้จึงเป็นต้นกำเนิดของงานนี้เป็นครั้งที่สองครั้งแรกปีหกเจ็ดครั้งที่สองก็ปีนี้หลักๆเลยเราเอาให้อยู่สามประการประการแรกบุคคลคนนั้นต้องเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์และทำอะไรก็ตามอย่างสร้างสรรค์สองเป็นคนที่ชอบทำความดีเป็นประจำและสามต้องเป็นคนที่มีธรรมาภิบาลในใจเวทีนี้เราต้อนรับทุกคนที่ต้องการเป็นคนดีเราต้องการให้เวทีนี้เป็นการส่งเสริมคนดีผมเคยบอกว่าคนดีทำให้คนอื่นดีได้เวทีคนดีของแผ่นดินจะทำให้คนไม่ดีอยากเป็นคนดีของแผ่นดินได้เช่นกันการทำความดีไม่ต้องมากหรือน้อยขอแค่ทำปีหน้าเราก็ยังจะจัดเหมือนเดิมแล้วเราก็จะพยายามสรรหาคนดีให้เจอให้ได้มากกว่านี้ครับ
ด้วยการมอบโล่ประกาศกิตติคุณ และการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร เพื่อกระตุ้นบุคคลหรือองค์กรให้ทำความดี และเป็นคนดีของแผ่นดินอย่างภาคภูมิใจ
ตามที่รายงานก็จัดมาครั้งที่สองก็เป็นการที่คัดหาคนดีในสาขาวิชาชีพต่างๆ เพื่อให้เป็นคนดีของแผ่นดินและเป็นกำลังในการสร้างความดีเพื่อประเทศชาติต่อไป ก็รู้สึกยินดีที่ได้รับการคัดเลือกสำหรับการจัดงานในครั้งนี้คณะทำงานก็จัดงานได้ดีมากขอเป็นกำลังใจให้คณะจัดงานจะได้ดำเนินการต่อไปครับ
หลากหลายอาชีพอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับ คนที่กำลังจะทำนะครับได้ทำความดียิ่งขึ้น ในส่วนของคนที่ทำความดีแล้วเนี่ยขอให้ทำต่อไป ความดีมันไม่มีที่สิ้นสุดสื่อสร้างสรรค์ในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการจัดงานที่หลากหลายอาชีพ การทำความดีเนี่ยมันไม่ได้ทำที่ตัวเราเองคนเดียว รอบข้างสนับสนุนด้วย พร้อมทั้งมีส่วนประกอบอื่นๆ หลายๆอย่างท่านจะทำความดีด้วยคนตัวท่านเองเนี่ยมันทำได้ แต่ถ้ามีส่วนอื่นประกอบด้วยมันจะดียิ่งขึ้น ผมเองเนี่ยเป็นนักกฎหมาย นอกจากถ้าคุณเป็นทนาย เป็นอัยการหรือผู้พิพากษาก็ตาม ท่านได้ด้านเดียว แต่ปัจจุบันเนี่ยผมเป็นผู้บรรยายกฎหมายให้กับมวลชนต่างๆ ในชุมชนต่างๆด้วยครับ
เป็นรู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ยินดียิ่งเลยค่ะที่ ได้รางวัลเป็นคนดีของแผ่นดิน ก็จะรักษาความดีนี้ไว้ตลอดไปค่ะ นักธุรกิจค่ะ เป็นงานที่ดีมากควรสนับสนุนแล้วก็ให้ทำแบบนี้ต่อไปค่ะ เพื่อให้คนอยากทำความดีให้กับสังคมที่ดีขึ้น แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมต่อไปค่ะ
ทำแบบนี้ถูกต้องแล้ว คือให้คนรู้จักเสียสละ อย่าไปคิดแต่ส่วนตัวอย่างเดียว จะได้ คนจะได้ทำความดี เพราะว่าเวลาเราเสียชีวิตไปแล้ว มันก็ไม่หาอะไรขึ้นไป ถ้าเราทำอย่างเงี้ย คือให้คนรู้จัก เผื่อแผ่คนอื่นด้วย
ดีใจนะคะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็รวมถึง ขอบคุณทั้งทีมผู้จัดงาน คณะผู้จัดงานรวมถึงสถานที่ทุกอย่างค่ะ ดีมากเลยค่ะ ก็ทำดีทำต่อไปค่ะ
ขอชื่นชมสมาคมที่จัดรายการดีๆแบบนี้เพื่อกำลังใจต่อคนทำคุณงามความดีให้ประเทศชาติในส่วนตัวผมนั้นเป็นนายกสมาคมสื่อมวลชนและนักประชาสัมพันธ์ภาคตะวันออกขอยืนยันว่าทำคุณงามความดีในด้านสื่อสารมวลชนทุกๆด้านไปขอให้เป็นสื่อที่มีจรรยาบรรณเขียนข่าวด้วยความถูกต้องและเที่ยงธรรมด้วยนะฮะและขอยืนยันครับต่อไปฮะว่าจะทำเป็นสื่อที่ดีของสังคมขอให้ทางสมาคมแล้วเนี่ยจัดสื่อนี้ทุกๆปีไปเราก็จะได้ให้กำลังใจกับคนดีๆคนที่ทำความดีมาช่วยเหลือสังคมมาตลอด
ขอบคุณ ทุกทีมงานนะคะที่สร้างสรรค์มอบเกียรติบัตรให้กับคนดีของสังคมนะคะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันทำดีต่อไป